จะเห็นได้ว่าประตูเนี่ยมีสัญลักษณ์ของ เหรียญจีนใช่ไหม
ครับ
ติดอยู่
ก็กรอบของประตูนี้เป็นรูปทรงของธาตุไม้นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นธาตุเดียวที่มีการเจริญเติบโตได้
อือหือ
แล้วก็กรอบแต่ละกรอบกรอบเล็กๆที่เป็นช่องนะฮะก็ค่อนไปทางที่เป็นในลักษณะธาตุไม้
ครับ อือหือ
นะฮะร่วมกับธาตุดิน
อือหือ
ซึ่งหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองที่มั่นคงแข็งแกร่ง
อือหือ
แล้วพร้อมกันภายในเนี่ยเราก็ใส่เหรียญจีนเข้าไป
อืม
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง
อือหือ
แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยจะมีอักษร4ตัว
ครับ
ซึ่งหมายถึง วาสนาความมั่งคั่งความยั่งยืน
อือหือ
นะและก็การรอดพ้นจากภัยอันตราย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเท่ากับประตูนี้นะฮะเปิดเข้ามาเนี่ย มีทุกอย่างหลั่งไหลเข้ามา สู่คนที่อยู่ในบ้านเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าประตูเนี่ยเป็นปากของพลังเป็นทางผ่าน
อืม อืม อืม
ถ้าสิ่งที่ผ่านเข้ามาดีทั่วบ้านก็จะดีตาม
จำนวนเหรียญที่ติดล่ะฮะ
ก็จำนวนเหรียญที่ติดเนี่ยเท่ากับจำนวนนักษัตริย์
อือหือ
12 ราศี
ครับอืม
ซึ่งก็กินความหมายว่าในจักรวาลนี้นะฮะทั่วทั้งจักรวาลเนี่ย ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ12 ราศี
ครับแล้วเราก็ควบคุมได้อยู่ตรงนี้อืม
ครับ หรือไม่ก็คือในอีกนัยยะหนึ่งก็คือเขาเนี่ยทั้ง12 ราศีเนี่ยนำความมั่งคั่งนำทุกอย่างมาให้แก่เราในชีวิต
อืม ครับ